เฮ้ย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 นิ่งน้อง
ไปลุย
ทำอะไร
ครับผม
ทำอะไร
เอ๊ะลองลองขับดูนะว่าขับเป็นไหม
ลองครับ เอาเอาลองดูเอาโอเค
ว่าจะจะคือไหม ทำไงเนาะ
เอาขับดูเลย โอเคครับ สวัสดียามบ่ายครับมาดูนิ่งนอง ขับเจ้าส้มลายครับนิ่งนองบอกว่า อยากอยากอ่าอยากเปลี่ยนตำแหน่งครับอยากขับรถดำเอ้ยไม่ใช่อยากขับแมคโครอีพูดผิด โอ้ บัวเบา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  โอ้โอ้ แดดร้อนมากเลยครับอู้ สุดยอดเลยอ่ะ หวัดดียามบ่ายแล้วกัน คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูนิ้งนอง อู้ เฮ้ยเป็นนี่ว่า เป็นนี่ว่า ย่า
โฟร์แมนด้วยนี่ ว่าตัวเองไม่เป็น
โอ้ เอ๊ะครับอย่าให้บุ้งกีมันดังวะ
ทำไมนิ่มไม่เป็น
อย่าให้บุ้งกีมันดังเออขับเงียบๆหน่อย
เนี่ย
และ
แม่ผมได้ไม่ถึงลูกเลย
ใครจะขับได้บุ้งกีไม่ดังอ่ะ กีหลวมซะขนาดนี้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวบุ้งกีหลุดกระเด็นไปหาไอ้คนขับนะเว้ย โอ้ เออ รอตาจอดแทงรูก็ไม่มาสักทีครับ จอดแทงรูนี่ งานเยอะจริงๆเลยตาจอดแทงรูครับ เอา ปัดเอาเลยน้อง เออแหละ อ่า ย้ำเลยย้ำเลย เออ เราต้องการความแน่นครับ อ่าหมุนไปปั่นเอ้ยหมุนไปปัดฝั่งโน้น ปัดเลยปัดเอาเลย ปัดหน่อยปัดหน่อย เอาเอา เอา แน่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  เอออย่างนั้นแหละ เอ เวลาเขาขับให้ดูก็ไม่ยอมดู โอ้แขนผมแม่ ยังปวดแขนอยู่เลยครับไปนั่งไอ้โดนัทน่ะ โอ้ยมันเกร็งขนาดนั้นเลยเหรอ ปวดมากเลยอ่ะ นี่ครับเหยียบย้ำไปย้ำมาครับให้มันแน่นครับ น้ำหนักตัวรถยี่สิบตันครับไม่ต้องห่วงเรื่องความแน่น รถบดก็ว่ารถบดก็รถบดเถอะ เออ ปัดแน่ปัดแน่ ปัดปัดปัดมาใส่หลุมนี้ ปัดอันนู้นมามาใส่ตรงนี้เห็นไหม เออเนี่ยตรงนี้มันเป็นหลุมมันไม่เสมอเนี่ย เออละ และ เออ โอ้ หลักลูกเกดรวมแรง รวมจัด ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ครับโอเค นี่ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าได้นะ ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย เออนั่น ขนาดนี้ถือว่ารวมมากไหมครับยังใช้ได้ไหม <laughs> จริงๆแล้วมันยังใช้ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันพอทำแล้วแหละแต่ว่า รอช่างครับ รอช่างมาทำให้ คือจะทำไอ้ตัวสลักยกกระบอก สลักกระบอก ยกบูมด้วยนะครับ ตัวนั้นจะต้องพอกแล้วก็คว้านใหม่ รอช่างอยู่ช่างไม่ว่าง ช่าง ตะจอดแทงรูแกนี่แทงอยู่แต่ตอนนี้ แทงรูอยู่แถวไหนเนาะอยู่กรุงเทพหรือเปล่า แดดร้อนมากเลยครับโอ้ย ฝนเอ้ยฝน ตอนไหนจะมาเนาะฝนนี่ เอา เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
ครับ
เออแค่นี้แหละ
โอ้ให้ผมขับแบบนิ่มๆผมขับไม่เป็น กลงเกรงกลงเกรงอย่างนั้นแหละ
เย้ โครงเพลงโครงเพลง
ขนาดเร่งแบบเบาๆไม่ไม่ถึงครึ่งนั่นน่ะ
โอ้ ดินเป็นก้อนดีแท้วะ ตรงนี้ผมตักขี้ตมยัดใส่แล้วนี่ เอาขี้ตมกับน้ำมาใส่ครับ เพราะว่ามันจะแน่นดีเนาะ
ใช่
ถ้าใส่ขี้ตมอ่ะ
แล้วมันมันจะไม่ไม่เป็นรูด้วย
มันไม่เป็นโพรง
ใช่
ถ้าใส่ดินดินก้อนนี่นะ
โครง
บอกเลยว่า ไม่มีดินหรอกมีแต่รูอยู่ข้างในเนี่ย ก็เลยตักขี้ตมมาใส่ นี่ ใส่ขี้ตมหมดแล้วครับ ขี้ตมล้วนเลยนี่ แน่นเปี้ย นี่แหละใส่ประมาณนี้แหละแล้วก็ย่ำมาเรื่อยๆ ถ้าเราใส่บางกลัวท่อมันแตก
ใช่
เพราะมันหนักดิ รถ ยี่สิบตัน เทสักสามกองก็ได้นั่น ค่อยเกียร์ทีนึง
ครับ
สับไปซ้ายขวาซ้ายขวาเนาะ
ครับ
พี่ว่าตอนเย็นเพอเพอต้องเปิดทางน้ำคืนนั้นเนี่ย ไม่งั้นน้ำล้นนี่เลยแหละ ถึงเช้านี่
อืม น้ำมันมาจากตรงไหนเนี่ย
หืม นี่นะ
ใช่
นู่นแล้วมาจากเขื่อนนู่นแล้ว
นี่
อ่า น้ำมาจากเขื่อน มันวิ่งไม่ไกลหรอกเนาะแต่ทางมันขี้เรเนาะ
ไม่ไม่ ใช่ครับ
ทางข้างในอ่ะ
ข้างในขี้เหร่
เออ หลุมเยอะมากเลย เป็นไงขับดีไหม
ฮะ
ขับดีไหม
ดีอยู่
นิ่มเนาะ
นิ่มเร็วด้วย
เนาะ
ครับถ้าเร่งสุดนี่ผมขับไม่เป็นเลย มันเร็ว
นี่เร่งนิดเดียวเร่งไม่ถึงครึ่งเนาะ
ไม่ถึง
โอ้
ยังแรงอยู่
ยังแรงอยู่ครับ คุณปู่ยังแรงอยู่ครับ
แรงอยู่ครับ
ผิดอย่างเดียวคืออันนี้
ใช่อันนี้รวมลองแรงลองแรง
สลักเมื่อกี้รวม กลองแกลง
โอ้ ครับพยายามขับให้นิ่มแล้วมันไม่นิ่ม
โอ้ถ้าเองขับไม่ดังนี่พี่คารวะเลย คารวะเลยแหละ
<laughs> เดี๋ยวจะพยายามขับให้ให้ไม่ไม่ดัง
คารวะอาจารย์เลย
นี่
ตรงเนี้ยถ้ามันพ้นมานี่ใช่ไหม ตรงนี้ก็เหยียบเหยียบขอบขอบหน่อย
ครับ
ใส่มันต่ำๆหน่อยก็เหยียบเหยียบ อัดให้มันแน่น หรือไม่ก็โกยดินนั้นมาใส่นะ ดินมันร่วนหน่อยเนาะ นั่นน่ะ ใส่ข้างๆเนี่ย เมื่อกี้อัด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 หน่อย
ใช่
เออ
ก็ คืออยู่นะเอาพวกดินร่วนพวกนี้
นั่นแหละมันยัดข้างข้างๆเนี่ย ข้างท่อเนี่ย อู้ทำไมมันร้อนจริงๆเลยฝนไม่ตกเลย
ดูฟ้าเหมือนเขาจะครึ้มเขาจะตกนะ
เออ
แต่ก็ไม่ตก
ไม่ตก
เอามันกิน
นั่นแหละก็รอเขามาทำให้เนี่ย มันกินจนสลักจะขาดมาแล้วนะ รอตะจอดแทงรูอยู่เนี่ย ช่างกล้องอาจจะทำไม่ได้หรอกตรงนั้นอ่ะ ดูมันกินว่ะ
โอ้สลังมันจะจะขาดแล้วนั่นน่ะ ไม่ใช่มันขาดแล้วบอก
เออ
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่มัน
ยัง ยังไม่ขาด
ฮะ
มันกินเสื้อนี่เลย
ใช่มันกินเสื้อ
กินเสื้อเนี่ย
นี่กินตัวนี้ด้วยนี่
อืม ดูอ่ะ ดู
ถ้ากินตัวนี้ปุ๊บนี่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 ไอ้ตัวนี้มันจะเตงนั่นนี่
อุ้ย เอ็งเอ็งลองเอ็งลองกดดูหน่อยดิ คอยดูนะ กดกด โอ้โห อู้ เอาวางหน่อย ค่อยๆเด้อ เอง โอ้โห สุดจัด <laughs>
ไม่ได้ กินพริกลงเลยเมื่อกี้นะ
อืมเหลือนิดเดียวแหละ
เออ
เหลือครึ่งหนึ่งมั่งสลัก สุดยอดเลยครับ ทนจริงๆ ทนใช้
นี่
ใช้ทนหรือว่าทนใช้วะ ฮะ ทนใช้เหรอ
คนใจคนใจใจทน
ทนใช้ครับ ไม่ใช่ใช้ทนโอ้ใบแท็กไหม เดี๋ยวกลับบ้านต้องไปยิงแล้วเนี่ย เอาบล็อกอยู่บ้านยิงอ่ะ อัดทีนึงแล้วเนี่ยนะรวมอีกแล้วเดินบ่อยไง ดูอ่ะ รวมหมดเลย เดี๋ยวไปบ้านต้องไปอัดแล้วนี่ อันนี้ขาดเลยนี่ นี่ น็อตขาด โอ้โห โอเคครับ เนี่ยรถใช้งานก็มีสึกหรอครับเป็นทางเรื่องธรรมดา ต้องดูแลมัน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม